สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Celebrity Wanted นะฮะกับก้องปิยะค่ะ
ครับผมผมแต้งพงศกรครับ
ค่ะ รายการเรานะคะ ทุกวันศุกร์ค่ะสามทุ่มตรงถึงสี่ทุ่มตรงนะคะ ทางช่อง True หมายเลขสามอันนี้เองนะคะอย่าพลาดชมเด็ดขาดเลยน้องแตงค่ะ
ครับผม ครับผม
โอ้โห วันนี้นะคะ เราสองคนนะคะก็เปิดรายการกันนะฮะเรียกว่าในสตูดิโอเป็นครั้งแรกนะน้องแตงบอกก่อนว่ารายการเราเนี่ยนะคะเราจะเป็นการนะฮะเลือกสรรหาสรรหาสรรหา
ใช่ครับ สรรหาครับผม
สรรหาแต่เซเลบริตี้ที่เรียกว่าน่าสนใจอยู่ในแวดวงสังคมของเมืองไทยเลย
ครับผมยังตื่นเต้นอยู่ครับพี่ก้องครับ
ไม่ต้องตื่นเต้นนะน้องแตงค่ะใจเย็นๆนะคะรายการสดครั้งแรก
อ่าครับผม ครับผม อ่ะพูดถึงแขกรับเชิญของเราสัปดาห์นี้ดีกว่าครับ
ค่ะ
นอกจากที่เขาจะเป็น on top แล้วนะครับเนี่ยตอนนี้เธอยังมาแรงแซงทางโค้งอีกด้วย
อ่ะ อื
เรียกว่าทุกๆคนเนี่ยในวงการเนี่ยนะครับ
ม
อยากจะดึงตัวไปทำความรู้จักกันทั้งนั้นเลยอืม
โอ้โห เรียกว่าเธอเนี่ยนะคะเป็นลูกสาวนะคะหรือเป็นลูกสาวนะคะเป็นสาวน้อย
ครับผม
ซึ่งเกิดเกิดเอ่ออยู่ท่ามกลางมรดกเป็นหมื่นหมื่นล้านเลย
ครับ
แต่เธอเนี่ยใช้ชีวิตที่ติดดินมากๆเลย
ครับผม
นะคะแตงในเมื่อวันนี้นะคะแตงเตรียมตัวมาเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
พี่ถามแตงหน่อยว่าในช่วงของ
ครับ
Top ไฟว์ Most Wanted ของเราเนี่ยแตงเตรียมอะไรมาให้พี่ดู
ก็เป็นเรื่องใกล้ๆตัวครับ ไม่ไกลมากครับผม เป็นเรื่องเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือครับผม
อืม อ่ะ
อืม
โทรศัพท์มือถือมันน่าสนใจเหรือแตงเพราะปกติเนี่ยโทรศัพท์มือถืออย่างมากก็ไม่พี่เคยซื้อที่สุดแพงสุดในประเทศไทยนะก็ไม่เกินแสนสองแสน
มันก็เป็นโทรศัพท์มือถือที่แพงติดอันดับโลกนะครับ ห้า อันดับเนี่ยที่เราจะมาดูกันในวันนี้นะครับผมเอางี้ดีกว่า
อย่างมาก มากสุดมันก็เกินนะอืม
ถามพี่ก้องก่อนดีกว่าว่าพี่ก้องเนี่ยเคยซื้อโทรศัพท์มือถือเนี่ยแพงที่สุดเท่าไหร่
พี่ซื้อแพงสุดเหรอโอ้โหห้าหมื่นนี่พี่ก็ผมร่วงแล้วค่ะ
ครับ ห้าหมื่นผมร่วงนะครับ
พอแล้ว
อ่ะแล้วคิดว่าโทรศัพท์มือถือที่แพงที่สุดในโลกเนี่ยเท่าไหร่
ไม่น่าจะเกินนะห้าแสนนะ
ห้าแสน
ห้าแสนเนี่ยจะเยอะละ
ห้าแสนยังห่างครับผมเดี๋ยวเราไปดู
โอ้โห
วี ที อาร์ กันดีกว่าครับว่า ห้า อันดับแรกเนี่ยมือถือที่แพงที่สุดในโลกมีอะไรบ้าง
โอ้ไปชมเลยค่ะ
ครับ
ในยุคดิจิตอลที่โลกแห่งการสื่อสารก้าวหน้าไปไกลแบบฉุดไม่อยู่ โทรศัพท์มือถือเป็นปัจจัยที่ ห้า ที่ทุกคนต้องมีไว้ครอบครองและขาดไม่ได้ และการเลือกใช้โทรศัพท์มือถือในปัจจุบันนี้ก็ถือเป็นแฟชั่นอย่างหนึ่งที่สามารถบ่งบอกถึงรสนิยม และความเป็นเอกลักษณ์ตัวตนของผู้ใช้ ดังนั้นคนส่วนใหญ่จึงมักจะเฟ้นหาโทรศัพท์มือถือที่จะช่วยทำให้พวกเขาดูโดดเด่นและแตกต่างจากคนอื่นได้ช่วง Top ไฟว์ Most Wanted วันนี้เราจึงจะมาจัดอันดับโทรศัพท์มือถือที่มีความสวยงามและโดดเด่น แถมยังราคาแพงที่สุดในโลกกัน เริ่มตั้งแต่อันดับที่ ห้า คือ Motorola วี สองสองศูนย์ Special Edition เป็นโทรศัพท์ที่มีการนำเพชรเม็ดเล็กๆ ถึง หนึ่งพันสองร้อย เม็ดมาประดับ ตัวเครื่องด้านนอกทำจากทองคำแท้ ส่วนหน้าจอเคลือบด้วย
รอได้นะครับนี้
sapphire สามารถป้องกันรอยขีดข่วนได้
รอดูราคารอดูราคา
เดี๋ยวดูราคาสิ
เป็นอย่างดีสำหรับราคาของเครื่องนี้เทียบเป็นเงินไทยแล้วประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทค่ะอันดับ
บ้าไปแล้ว
สี่ ตกเป็นของ
โอ้
Vertu Diamond ซึ่งปกติยี่ห้อ Vertu เนี่ยใครๆก็ทราบว่าเป็นโทรศัพท์มือถือสุดหรูที่มีราคาแพงและมีชื่อ
ได้ห้องคอนโดเล็กๆห้องหนึ่ง
อันนี้อันดับสี่ใช่ไหมคะ
เสียงมากที่สุดในโลกมาหลายปีแล้ว และสำหรับรุ่น Vertu Diamond นี้จะถูกประดับด้วยเพชรทั้งด้านหน้าและด้านหลังของตัวเครื่อง
โอ้
ส่วนตัวเครื่องก็ใช้วัสดุที่เป็นเงินสนนราคาของเครื่องนี้ราคาประมาณสองล้านเก้าแสนบาทค่ะ
โอ้
มาถึงอันดับ สาม คือ Sony Ericsson Black Diamond รุ่นนี้ดูจากชื่อแล้วก็รู้แล้วนะคะว่าหมายถึงเพชรดำ ตัวเครื่องด้านหน้าที่เห็นสีดำเป็นประกาย
อื ม
นั่นคือเพชรดำของแท้ที่นำมาทำเป็นหน้ากากด้านหน้าของเครื่อง
อ่า
เท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ย
รวมไปถึงฝาหลังด้วยและตัวเครื่องด้านนอกทั้งหมดจะเคลือบด้วย sapphire
อันนี้นะครับเดี๋ยวรอดูราคากระโดดกระโดดข้ามจากเมื่อกี้
ป้องกันรอยรอบด้านสำหรับราคาของ
เมื่อกี้สองล้านเจ็ดใช่ไหมครับ
สองล้านเก้าอ่ะ
เครื่องนี้เนี่ยประมาณเก้าล้าน
ดู เก้า
โอ้
เจ็ดแสนบาทค่ะ
ล้านเจ็ด
ส่วนอันดับ สอง ตกเป็นของ
โอ้
Vertu Signature Cobra
อันนี้ถูกลอตเตอรี่รอบเดียวยังซื้อไม่ได้
ซึ่งถ้าดูจากรูปร่างของโทรศัพท์แล้วจะเห็นว่าถูกดีไซน์มาจากงู Cobra
อันนี้ อันดับสอง
อันดับสองครับผม
และยังมาพร้อมกับที่วางโทรศัพท์รูปงูที่ไม่
อันนี้สวยนะครับ
อื
ธรรมดา เ
ม
ดิจิตอลนะครับดู
พราะทำจากเพชรและทับทิมอีกสี่ร้อยสามสิบเก้า
อาจจะต้องซื้อสักครึ่งหนึ่งนะ
เม็ด
เออ
ได้
สนนราคาของเครื่องนี้เทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณ
แง่โทน
สิบ ล้านบาทค่ะ
โอ้โห
เราเดินทางมาถึงอันดับหนึ่งของโทรศัพท์มือถือที่มีราคาแพงที่สุดในโลกกันแล้ว
ที่อันดับสองนะครับอันดับสองไม่แตะสิบล้านแล้วเดี๋ยวไปดูอันดับแรก
นั่นคือ Soviet Lonilean ที่จะมีลักษณะคล้ายรูปปลา ประดับด้วยเพชรแท้
เออ
แม้แต่ปุ่มกดยังเป็นเพชรแท้เลยตัวเครื่องจะมีให้เลือกสองสีคือสี
เป็นปลาเหรอ
เป็นเป็นปลาปลาเป็นเกล็ดปลา
ทองและเงิน ถ้าเป็นสีทองจะทำด้วยทองคำแท้
อื ม
ส่วนสีเงินจะทำด้วยเงิน
อืม
รุ่นนี้มาพร้อมกับ motion sensor ตัวจับความเคลื่อนไหวที่จะติดอยู่ตามด้านข้างและปุ่มกดรวมทั้งด้านหลังด้วย
พวกนี้ทำไมทองมันหนัก
และมีหลอดไฟแอลอีดีสีขาวจำนวน
เออจะใช้ไหวเหรอ
สามสิบสี่หลอด
อ๋อนี่ไงเหมือนปลาเนี่ย
ซ่อนอยู่ใต้บริเวณที่เป็นเพชร และจะทำงานทันทีเมื่ออยู่ในที่มืด ทำให้เห็นเป็นแสงวูบวาบสวยงาม หรือจะตั้งให้เป็นไฟกระพริบสวยงามก็ได้ ทั้งสวยเลิศฟังก์ชันครบโดดเด่นแบบนี้สนนราคาก็เลยเวอร์วังไม่ธรรมดาไปด้วย
ดูราคาดู
ตัวเลขที่คำนวณได้เทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามสิบสาม
ว้
สามสิบ
ล้านบาทเลย
าย
สาม
ล่ะค่ะ
โอ้ย
โอ้โห
ไม่ใช่แค่รวยนะ
ครับผม
ต้องฉลาดมากๆถึงจะใช้สามสิบสามล้านอันนี้
ใช่ครับ เมื่อกี้นี้ผมฟังฟังก์ชันแล้วมีไฟในตัวเนี่ยเอาไปโอ้โหมีเพชรมีไฟมี
<laughs>
สามสิบสามล้าน
มีแค่เครื่องนี้เครื่องเดียวไม่ต้องมีรถไม่ต้องมีบ้านใช้แค่เครื่องนี้แหละค่ะนอนที่โทรศัพท์นี่เลยค่ะ
ครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับ
โอ้โห
ห้าอันดับแรกของโทรศัพท์มือถือที่แพงที่สุดในโลก
น้องแตงเอามาถูกใจพี่มากเลยวันนี้เพราะว่าได้ดูห้าอันดับที่เป็นโทรศัพท์มือถือที่แพงสุดในโลก
ครับ ครับ
happy มากไม่รู้ว่าไฮโซในเมืองไทยของเรามีใครมีบ้างเนอะ
ครับผม
ต้องไปตามหานะเผื่อจะมีบ้าง
ใช่ครับ
อ่ะเมื่อแตงเตรียมให้พี่ช่วงนี้ช่วงหน้าค่ะพี่บอกแล้วว่าแขกรับเชิญของเราที่พี่เตรียมมาเนี่ยนะฮะ เธอเป็นนะคะสาวน้อยที่เกิดขึ้นในตระกูลซึ่งเรียกว่ารวยเป็นหมื่นๆล้านเป็นเจ้าของธุรกิจเยอะแยะมากมายในเมืองไทย
ผมชอบ ชอบตรงที่เป็นสาวน้อยนี่แหละครับ
สาวน้อยสวยแล้วก็เรียนหนังสืออยู่ด้วยแต่เธอใช้ชีวิตแบบว่าติดดินมาก
ครับผม ครับ
บอกก่อนนะฮะว่าเธอเองเนี่ยนะทำมาหากินแล้วก็ใช้เงินตัวเองในการเลี้ยงดูตัวเองซื้อของช้อปปิ้งก็ใช้เงินตัวเองทั้งนั้น
อืม ครับ
แล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรที่แบบว่าโอ้โหมันเกินตัวเลยเรียกว่าไม่น่าเชื่อว่าสาวน้อยที่เป็นหมื่นล้านจะทำตัวแบบนี้
ครับผม
ช่วงหน้าพบกับน้องแพรนะคะพิมพิสานะคะจิราธิวัฒน์ได้เลยค่ะสักครู่เดียวครับ
ครับ
แพรพิมพิสาจิราธิวัฒน์เซเลบสาวพันล้านทายาทคนโตของคุณธีรยุทธจิราธิวัฒน์เจ้าสัวผู้บริหารโรงแรมในเครือเซ็นทรัลกับคุณส้มชนดาแบรนด์ดีไซเนอร์แห่ง Diamond Today ด้วยบุคลิกหน้าตาอันโดดเด่นคล้ายลูกครึ่งบวกกับดีกรีนามสกุลสุดอู้ฟู่ทำให้การปรากฏตัวของแพรพิมพิสาในทุกครั้งมักตกเป็นเป้าสายตาของผู้คนในแวดวงสังคมทุกเลนส์กล้องต้องโฟกัสจ้องมองมาที่เธอ และเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา แพรพิมพิสาได้นั่ง ringside ติดอันดับเป็นหนึ่งในห้านอกจากนี้แพรพิมพิสายังเป็นตัวอย่างที่ดีของเยาวชนไทย ที่ถึงแม้จะเกิดมาท่ามกลางกองเงินกองทองเป็นคุณหนูพันล้าน แต่เธอไม่เคยทำตัวเว่อร์วังสูงเกินเอื้อม เธอใช้ชีวิตติดดิน และทำงานหาเงินเข้ากระเป๋าด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการเป็นนางแบบถ่ายนิตยสารและโฆษณานักร้อง พิธีกร เป็นดีเจให้กับคลื่น เก้าสิบแปดจุดห้า Click เอฟ เอ็ม รวมถึงเป็นแม่ค้าทำเคสโทรศัพท์มือถือขายใน ไอ จี กับแบรนด์ Cloud Studio โดยลงทุนร่วมกับน้องชายสุดหล่อพีทพัชราจิราธิวัฒน์ พระเอกมาแรงจากซีรีส์ชื่อดังอย่างฮอร์โมนวัยวาวุ่นอีกทั้งความเป็นเยาวชนที่ดีแบบครบเครื่องของแพรพิมพิสา ยังทำให้เธอถูกคัดเลือกจากรายการสารคดีบันเทิงชื่อดังของประเทศอังกฤษ อย่าง The World and Me ให้เป็นหนึ่งในสี่เยาวชนจากทั่วทุกมุมโลก ที่ได้ร่วมถ่ายทอดเรื่องราวชีวิต และความคิดเห็นผ่านจอช่องสี่ของประเทศอังกฤษเมื่อมีครบทั้งความสวย รวยเก่งฉลาด จนใครๆอยากรู้จักคุณหนูพันล้านคนนี้ให้มากขึ้น ทางรายการ Celebrity Wanted จึงไม่พลาด ส่งเทียบเชิญแพรพิมพิสาจิราธิวัฒน์มาร่วมพูดคุยกันในค่ำคืนนี้ค่ะ
ที่เราไม่รักและต้องห่างฉันและเธอก็เข้าใจว่าอะไรมันคงไม่เหมือนเดิม
และตอนนี้นะคะขอต้อนรับน้องแพรนะคะจิราธิวัฒน์สวัสดีค่ะน้องแพ
สวัสดีค่
สวัสดี
ร
ะสวัสดี
ครับ
โอ้ขอบคุณมากที่เกียรติเป็นแขกรับเชิญคนที่สองของรายการ
ค่ะสวัสดีค่ะ อ๋อยินดีค่ะ
Celebrity Wanted นะคะโอ้อย่างที่ทราบกันมานะ
ค่ะ
ครับผม
ว่าเธอเป็นสาวน้อย
ครับ
นะซึ่งเกิดมาเรียกว่าใน
สวยรวยเก่ง
โอ้โห
อ่ะ
อ่ะ
พูดตรงๆเลยนะ
ครับ
มีแฟนยังเนี่ย
ยังยังไม่มีขายของสุดฤทธิ์
อ่ะ นี่ เพราะจริงๆ
ยัง
ครับ
แล้วอะ
ไม่มีค่ะ
พอนามสกุลนี้ปั๊บทุกคนต้องหื
ใช
มมีอสังหาริมทรัพย์มีทุกอย่างธุรกิจเยอะมากมายเลย
่ ใช่
ค่ะ
นะจากภาพลักษณ์บอกว่าคุณคนก็ต้องมองว่าน้องแพรเนี่ยต้องเป็นลูกคุณหนูแน่ๆเลย
ครับ
อืม
ครับผม
จริงๆแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็คือคุณธีรยุทธ์
ใช่ค่ะ
นะฮะกับคุณแม่
คุณแม่ชนัดดาคุณแม่ส้มใช่
เจดาเนี่ย คุณแม่ส้มเนี่ย
ค่ะ
เลี้ยงดูน้องแพรมายังไงแบบคุณหนูไหม
ก็ไม่ไม่ค่ะก็ปกติเลยอะค่ะก็อย่างอย่างโรงเรียนที่ที่แพรอยู่แพรก็อยู่อยู่โรงเรียนรัฐรัฐบาล
จริงเหรอ
ตั้งแต่เด็กใช่สาธิตจุฬา
อ้าวไม่ได้เรียนแบบว่าโทษนะคะไม่เรียนแบบว่า
อืม
อิน
เออโรงเรียน
อ๋อไม่
international อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออโรงเรียนแถว
ไม่ไม่
แบบว่า
ชิดลมตรงนั้นไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่ค่ะก็ก็เลี้ยงปกติเลยอะค่ะไม่ไม่ได้ให้ทำตัวเวอร์หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม เด็กๆสมัยเรียนเด็กๆอยากรู้คุณแม่ให้เงินไปกินข้าวโรงเรียนวันเท่าไหร่จำได้ไหม
ค่ะ ถ้าแบบเด็กมากๆก็ยี่สิบบาท
จริงเหรอ
ตอนนั้นก็ถือว่าหรูแล้วเพราะว่าโรงเรียนมีอาหารกลางวันให้
ครับ
ใช่ก็พอพอมมปลายก็เกือบร้อยอะไรประมาณเนี้ยค่ะเพราะไม่ได้ไม่ได้ไปไหนไงไปเรียนแล้วก็กลับบ้าน
อ๋อ อืม
อืมแล้วมีเรียนพิเศษด้วยใช่ไหมครับ
อืม
มีค่ะมี
ครับผมเคยได้ยินมาว่าเนี่ยเป็นเด็กที่อยู่ในโอวาทคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณครูมากๆแต่ว่า
ใช่ค่ะ ใช่
ทำไมถึงเคยได้ยินมาว่าโดดเรียนพิเศษด้วย
อ่ะ
<laughs> เพราะว่าเพราะว่าแบบว่าเออเป็นเป็นคอร์สเรียนที่เป็นแบบฉายวิดีโอใช่ไหมคะที่
<laughs>
ฮะ
เขาฮิตกันชอบชอบเรียนแล้วคือพอแพรไปแล้วมันก็เลยทำให้เบื่อไงเหมือนเราไม่ได้เรียนกับอาจารย์แบบจริงๆต้องดูจอแล้ว
เออ เออ
อืม
ก็ รู้สึกว่าคงคงคงไม่ไม่ใช่แนวเราก็เลยก็เลยโดดแต่แต่ไม่ได้โดดไปเที่ยวนะคะโดดกลับบ้านก็ไปอ่านหนังสือที่บ้าน
เออ
อ๋อโดดโดดไปอ่านหนังสือ
คือ เออหนังสือ
ใช่ไม่
ก็ยังโอเค
แล้วคุณแม่คุณพ่อรู้ไหมว่าโดดเรียน
ไม่ไม่เคยโดด ก็รู้แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะเพราะเราเราเรารู้ว่าเราเรียนไปแบบเราก็ไม่ได้เอาไปใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมไม่ใช่แค่โดดเรียนคุณแตง
ครับ
เธอนะคะยังชอบทะเลาะ ตามภาษาเด็กๆกับคุณพีชพัชระ
อ่ะ น้องชาย
อ๋อคุณน้องชาย
น้องชาย
ครับผม
บ่อยๆเลยจนคุณแม่ต้องจับแยกกันด้วย
เรื่องปกติป่ะครับทะเลาะกัน
เรื่องปกติ
โอ
ในบ้านเนาะ
ใช่พี่น้องตอนตอนเด็กๆไงคะพออายุไล่เลี่ยกันก็จะก็จะแย่งรีโมทก็แย่งทีวีก็เอาละการ์ตูน
้ ทะเลาะกันเรื่องอะไรปกติ
แย่งรีโมทคืออันที่บ่อยที่สุดแย่ง
รีโมททีวีเนี่ยนะ
ใช่เพราะว่ามันมันมันจะมีช่องช่องการ์ตูนสองช่องก็จะแบบว่าแพรอยากดูอันนี้พีทอยากดูอันนี้และยิ่ง
เออ
ครับ
ตอนหลังมีน้องสาวอีกคนหนึ่งก็จะแบ่ง
อืม
อันนี้หมายถึงตอนเด็กใช่ไหมครับแย่งกันดูการ์ตูนเนี่ยไม่ใช่ตอนนี้นะครับ
พักแบ่งพวก ใช่ใช่ตอนตอนนี้ไม่ใช่แล้วค่ะไม่มีแล้ว
โอเคครับ
จริงๆจริงๆโทษนะฮะถ้าเกิดที่บ้านเนี่ยขนาดรวยขนาดนี้เนี่ยไม่ซื้อทีวีคนละเครื่องไปเลย
ตอนนี้ ค่ะ โอ้
อืม
คุณแม่บอกว่าเดี๋ยวลูกคงเหลิงมัว
เออ
มัวแต่ดูทีวีไม่ยอมแบบอ่านหนังสือไม่ยอมเรียนอะไรอย่าง
อ
อื
ื
นี้
ม
ม
แล้วได้ยินมาว่าไปอยู่เมืองนอกมาด้วย ครับผม
ค่ะ ก็เป็น
ได้ประสบการณ์อะไรมาจากเมืองนอกบ้างไหมครับ
ค่ะจริงๆจริงๆไปแค่ซัมเมอร์ค่ะไม่ไม่ไม่ได้ส่งให้ไปเรียนแบบยาวๆเลย
เออ อื ม
อ๋อครับ
ก็ได้หลายๆอย่างเพราะว่าเวลาไปก็จะโดนไปคนเดียวแล้วค่อยไปแบบเจอเพื่อนใหม่ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืม
แรกๆก็ร้องไห้ไม่ยอมอยากอยากกลับเพราะแบบไม่ไม่เคยโดนแบบ
มันได้อยู่ดูแลตัวเองเนาะอยู่ที่นู่น
ใช่แต่พอไปอยู่ไปอยู่มาก็ร้องไห้ไม่อยากกลับบ้าน
เออ มันมีความสุขเนาะ
<laughs> สนุกใช่แล้วก็
มันมีอิสระอย่าง
เรา
เออ
นี้ไง
ได้ลองทำอะไรใหม่ๆ
เออ
ใช่
แบบซักผ้าอยู่นู่นก็ต้องทำเองแล้วจะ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 เข้าลอนดอนก็ต้องหาวิธีเข้าเองอะไรอย่างเงี้ยต้อง
เออ ตอนนั้นอยู่ที่เมืองไหนไปอยู่เมืองไหนฮะ
search อินเทอร์ โอแพรไปหลายที่เปลี่ยนโรงเรียนทุกปีเลยอะค่ะเพราะคุณพ่อคุณแม่ไม่อยากให้แบบชิน แล้วก็จะเริ่มแบบว่าอยู่ใน
อ่า จะได้ประสบการณ์ใหม่ๆไป
comfort zone
โอ
เรื่อยๆ
ใช่ถูกต้อง
ครับผม
้ไปตั้งแต่อายุสิบสอง
อืม
ค่ะ
นะตอนนั้นไปอยู่กับใครฮะไปอยู่กับ family หรืออยู่เอง
เอออยู่อยู่โรงอยู่โรงเรียนประจำหมดเลยค่ะ
โอ้โหเหงานะ
ไม่ก็ก็จะมีเพื่อนรุ่นใกล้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 ๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ อยู่ที่นู่นทำอะไรเองบ้าง
ครับ
ทุกอย่าง
ซักเสื้อผ้าเอง
ทำเองค่ะ
ทำกับข้าว
ทำอาหารกินเอง
ใช่ค่ะแล้วก็เก็บห้องเปลี่ยนทำคือทำความสะอาดห้องก็ทำเองเพราะ
อืม
โอ
เขาไม่มีคนทำให้ใช่
้ เขารู้ไหมว่า หนูเนี่ยเป็นทายาทของโอ้โหเจ้าของโรงแรมใหญ่ยักษ์ในเมืองไทย
ไม่รู้ไม่รู้ค่ะไม่รู้ก็ไม่ได้บอก
ทำตัวธรรมดา
ธรรมดาค่ะ
โอ
<laughs> ปกติ
ครับผม
้ นะคะ
อ่า
อ่ะ
ตอนนี้ก็เรียนอยู่
ใช่ค่ะ
ที่จุฬาใช่ไหมครับอยู่ปีห้าแล้ว
ใช่ค่ะอยู่สถาปัตย์จุฬากำลังขึ้นปีห้าค่ะ
อยู่ภาควิชา
เห็นว่าเรียนสาขา
สถาปัตย์ใช่ค่ะออกแบบภายใน
สาขาออกแบบภายในใช่ไหม
อ๋
ใช่
ครับอ๋อแล้วอย่างนี้นี่คุณพ่อคุณแม่สนับสนุนไหมครับ
อ
สนับสนุนค่ะก็เชียร์เชียร์ให้เรียนเลยคุณปู่นี่แบบเอาเลยดันเลยเพราะว่าเพราะว่าจบมาก็คือได้ใช้ทำงานที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
อ๋อ
ก็ช่วยออกแบบเรื่องเกี่ยวกับการอสังหาริมทรัพย์
โรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่เหมาะเลย
ตกแต่งภายในเขาเรียกอะไรนะ
ใช่
ไม่เพราะ
มัณฑนากร
interior ใช่
ใช่ได้เลยนะคุณ
มัณฑนากรใช่
ได้
ปู่คือคุณสุทธิ
สุทธิเกียรติใช่ค่ะ
สุทธิเกียรติจิราธิวัฒน์
ครับ
อ๋อก็ได้ใช้ช่วยคุณปู่ตกแต่งโรงแรมเลยเยอะแยะมากมายเลยทราบว่าคุณแม่ให้น้องแพรเนี่ยไปเรียนดนตรีด้วยเรียนร้องเพลง
ใช่ ใช่ค่ะ
เต้นบัลเล่ต์ตั้งแต่เด็กๆเลยแต่
ทุกอย่าง
แต่สิ่งที่น้องแพรชอบไม่สุดไม่ใช่สองอย่างนี้
<laughs> ใช่
ชอบอะไรคะจริง
จริงๆชอบชอบเอ่อวาดรูปแล้วก็พวกงานที่เกี่ยวกับการพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆเออ
นี่ชอบวาดรูปเหมือนกัน
เ
เออ
อ่า
ออ
ชอบรูปสไตล์ไหน
ครับ
เออเป็นแบบ drawing ภาพเหมือนหรือว่าเป็นสีน้ำมันหรือเป็นแบบ
ส่วนใหญ่แพรไม่ได้ทำ painting อะค่ะคือแพรแพรแพรเรียนวาดพวกแบบ
อืม
perspective เพราะว่าตอนนั้นเตรียมเตรียมจะเข้ามหาลัยก็จะเน้น
อ๋อก็เรียนเป็นสถาปนิกไง
ใช่คือแบบ
อ๋อ
ครับผม
รู้ตัวตั้งแต่เด็กเลยว่าอยากเรียนก็เลยแบบ
อันนี้ก็เก่งพวกดินสออะไรอย่างนี้มากกว่าใช่ไหมสอดำครับ
ค่ะใช่ใช่ใช่ถ่ายดินสอมากกว่า
เออ อ๋อนี่ก็ดีเหมือนกันเหรอ
อ๋อผมชอบวาดรูปอยู่แล้วครับ
ชอบวาดรูปไ
จริงเหรอ
ครับ
ง
คุณก็ชอบวาดรูปผู้
แนวเดียวกัน
ชอบวาดรูปผู้หญิงกันสิ
ติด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 ฮะอ่าเป็นคนมีศิลปะนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เออ อุ้ยอย่างนี้โรแมนติกนะเวลาจีบใครก็วาดรูปให้เขาด้วยอย่างนี้นะเอ
อืม เออ
<laughs> ประมาณนั้นครับ
อ อ่ะต่อค่ะน้องแพรนี่นะคะเป็นคนที่เรียนหนังสือเก่งมาก
โอ้
เขาบอกจบม หกด้วยเกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าเจ็ด
โอ้โหไม่เอา สี่จุดศูนย์ศูนย์ ไปเลยครับ
พลาดตรงพละเนี่ยแหละค่ะ
โอ้โหน้องแพรอย่าพูดเลยนะพี่เนี่ยจบนะศูนย์ตั้งห้าตัว
อ๋อพันละใช่ไหม
ว้าย
หนูยังจบ สามจุดเก้าเจ็ด นี่เรียกว่าเยอะมากส่วนเรียนมหา
ขอโทษครับพี่ก้องเขาเรียกจบแล้วครับอย่างนั้น
เอาเกือบจบอะค่ะ
อ๋อเกือบจบ
ส่วนเรียนมหาวิทยาลัยนะคะก็ได้เกรดสามตลอด
ค่ะ
ไม่เคยพลาดเลย
ครับ อืม
มีเคล็ดลับอะไรในการเรียนหนังสือถึงเก่งขนาดนี้
จริงๆเออมันมันขึ้นอยู่กับการแบ่งเวลาส่วนใหญ่อะนะคะเหมือนเหมือนพอพอพอเรารู้ว่าแบบอะไรสำคัญอะไรต้องทำก่อนอย่างเช่นเวลาการอ่านหนังสือเราก็จะมันเรียกว่าอะไรเราก็พอเราจัดความสำคัญอะลองอ่านส่วนนี้ก่อนส่วนนี้ก่อนอะไรมันจะช่วยให้แบบโฟลว์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม